สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโจ Future Home บ้านมือสองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยวสองชั้น ที่เปิดราคาในราคาทาวน์เฮาส์ ถ้าใครที่ตั้งงบประมาณเอาไว้ไม่ได้สูงมาก หลังนี้ก็อาจจะเป็นอีกหลังหนึ่งที่ตอบโจทย์กับใครหลายๆคน เป็นแบบบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ดินห้าสิบสี่ตารางวา เป็นบ้านที่หันหน้ามาทางทิศเหนือ และที่นี่คือโครงการศุภาลัยวิลล์พระรามสองตั้งอยู่ในซอยพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศข้างในบ้านกัน บ้านหลังนี้เขาทำประตูสแตนเลสเอาไว้ให้เลยนะ เป็นรั้วสแตนเลสเป็นประตูสแตนเลสบานเลื่อนบานใหญ่ๆเปิดออกมาได้กว้างเลย แล้วก็มีหลังคาคลุมออกมาไว้สำหรับจอดรถได้เลยไม่ต้องมาทำใหม่เลยนะ จอดรถได้หนึ่งคัน พื้นที่ข้างบ้านเป็นพื้นที่ที่ เดินได้รอบบ้าน ลงจอดรถปูกระเบื้องเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศด้านข้างบ้านตรงนี้ก็จะมีม้าหินให้นั่งเล่น ม้าหินตัวนี้เขาแถมให้ด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้านเดี่ยว สองชั้นขนาดห้าสิบสี่ตารางวาเป็นบ้านที่ขายในราคาทาวน์เฮาส์ และนี่คือเป็นบรรยากาศด้านหน้าบ้านจะมีม้าหิน จะมีสนามที่เราสามารถที่จะมาปลูกหญ้า จัดสวนพักผ่อนบรรยากาศด้านหน้าบ้านได้ บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำจอดรถในบ้าน ได้หนึ่งคัน ถ้าสำหรับท่านใดที่ตั้งงบประมาณในการซื้อบ้านครั้งนี้ไม่สูงมากนัก หลังนี้ก็อาจจะเป็นอีกหลังหนึ่งที่ตอบโจทย์กับใครหลายๆคน ที่จ่ายเงินไม่ถึงสามล้านบาท เราก็สามารถที่จะมีบ้านเดี่ยวสองชั้นกับสนามหญ้า ที่เราจะมาตกแต่งได้ใหม่ ตามใจของเราด้วย หน้าบ้านก็จะมีต้นมะยมต้นมะม่วงปลูกต้นไม้เอาไว้ให้แล้วจัดสวนเอาไว้ให้ด้วย มีไม้พุ่มไม้ประดับเอาไว้หลายรายการ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดิน ชมข้างบ้าน เป็นบริเวณข้างบ้าน เราอาจจะมาจัดสวนหินเพิ่ม แต่ตรงนี้คือโซนข้างบ้าน เราอาจจะมาจัดเป็นสวนหินสวนทางเดินเพิ่มได้นะ ปลูกไม้พุ่มไม้ประดับเอาไว้ให้ด้วย มีต้นมะม่วงใหญ่หลังบ้าน มีผักสวนครัว มี คา เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านกัน คือตรงนี้เป็นโซนของเฉลียงหน้าบ้านที่วางเป็นหินตัวหนอนเอาไว้ให้ หลังคาคลุมกันแดดกันฝนเอาไว้ให้ด้วย สำหรับประตูทางเข้าบ้านจะเป็นประตู กระจกบานสไลด์บานใหญ่ๆที่เปิดออกไปได้กว้างเลยเราก็สามารถที่จะนำเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเข้าบ้านได้ พอถึงในบ้านบรรยากาศข้างในบ้านก็คือจะโล่งกว้างเลย บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับพื้นที่ดินห้าสิบสี่ตารางวา คือจะมีแอร์แถมให้ด้วยมีชุดโซฟารับแขกแถมให้ มีโต๊ะวางกลางชั้นวางทีวี คือบ้านหลังนี้ค่อนข้างเจ้าของบ้านให้ของแถมเยอะ มีม้านั่งตัวนี้แถมให้ด้วย สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เรา จัดฟังก์ชันเป็นโซนตั้งโต๊ะกินข้าวเป็นโซนรับประทานอาหาร กระจกรอบบ้านเลยเปิดหน้าต่างได้รอบทิศเลยบ้านหลังนี้ มีพัดลมเพดานแถมให้ด้วย เชื่อมต่อกับโซนนี้เป็นห้องครัวนะ ห้องครัวเนี่ยก็จะบิ้วเป็นเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้ก็จะมีเตาไฟฟ้า มีฮุดดูดควันมีซิงค์ล้างจานเอาไว้ให้ครบเลย ออกมาเฉลียงด้านหลังบ้านเป็นลานซักล้างหลังบ้าน ปูกระเบื้องเอาไว้ให้ มีหลังคาคลุมกันแดดกันฝนเอาไว้ให้แล้ว เป็นพื้นที่เดินรอบสวนหลังบ้านได้เลย หลังบ้านก็จะมีเป็นพวกผักสวนครัวมีปลูกข่าไว้ให้ปลูกมะนาวเอาไว้ให้ด้วย จะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับห้องน้ำชั้นล่างก็เป็นห้องน้ำที่ใช้อาบน้ำได้ด้วยนะ มี shower ติดเอาไว้ให้ด้วยครับ เป็นห้องเก็บของใต้บันไดเราอาจจะมาบิ้วเพิ่มเติมเพื่อดูให้มันเรียบร้อยมากขึ้น เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปชมบนชั้นสองกัน ในส่วนของบันไดบันไดก็จะเป็นบันไดไม้นะเป็นบันไดไม้จริงเลย แล้วก็จะมีชานพัก จะมีช่องแสงที่อยู่ตรงชานพักในช่องแสงใหญ่ๆ ครับก็คือสามารถที่จะรับแสงธรรมชาติได้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งที่เราสามารถที่จะเปิด รับแสงรับอากาศให้ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ พื้นสเปคชั้นบน ส่วนของห้องโถงจะเป็นไม้ปาเก้ ข้างบนจะมีอยู่สามห้องนอนแต่ว่าทุกห้องจะใช้ห้องน้ำแชร์กันทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมห้องนอนใหญ่กันเลย เข้ามาในห้องนอนใหญ่ก็จะได้เป็นห้องนอนใหญ่ที่กว้างเลยนะเป็น master bedroom สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะมีเตียงแถมให้ด้วย แอร์ผ้าม่าน แล้วก็ในส่วนของห้องนอนเนี่ยห้องนอนใหญ่ห้องนี้เนี่ยจะมีระเบียงที่เราสามารถที่จะเปิดประตูออกไป รับลมชมวิวด้านนอกบ้านได้ มีชั้นวางทีวีแถมให้ มีตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆ สภาพก็ยังใช้งานได้ดี ตัวนี้แถมให้เลย คือเข้ามาก็คือหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาแล้วก็อยู่ได้เลยนะบ้านหลังนี้ ค่อนข้างครบ ยังมีกระจกด้านข้างบ้านอยู่ฝั่งนี้อีกที่เราจะเปิดเป็นกระจกบานกระทุ้งออกไปรับแสงรับอากาศรับลมได้อีกด้วยนะครับ พาไปดูห้องนอนสอง นี่คือขนาดของห้องนอนสอง มีแอร์ให้ทุกห้องเลยนะบ้านหลังนี้แถมแอร์ให้ด้วย แล้วก็จะเป็นห้องนอนสาม ห้องนอนสามนี่คือขนาดของห้องนอนสามนะครับทุกคน จะมีหน้าต่างสองฝั่ง ที่เราสามารถที่จะเปิดหน้าต่างสองฝั่งพร้อมกันได้ มีแอร์แถมให้ทุกห้องเลย จะพาทุกคนชมห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำที่ใช้แชร์กันทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเป็น shower สุขภัณฑ์ของ American Standard มีหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดรับแสงรับอากาศได้ สำหรับทุกคนที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจ บ้านเดี่ยวในราคาทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ หก แปด แปด หก หก ก็ได้ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Future Home บ้านมือสองของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านดีๆ สวยๆ ถูกๆ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ